วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วที่เราอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายด้วย วันนี้นะครับเราก็เลยมาที่นี่ครับ ซงฮับ folk village ซึ่งเป็นหมู่บ้านเอ่อพื้นเมือง ของคนเชจูนะครับ เมื่อก่อนเขาจะอยู่หมู่บ้านในลักษณะนี้กัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับหลังคาเขาจะมีเชือกมัดไว้ครับ เชือกมัดกับเอ่อ พืชหรือเส้นหญ้าหรือฟางอะไรสักอย่างหนึ่งครับ นี่นะครับประตูนะครับ ประตูไม้อย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเขาไว้อย่างเงี้ยแสดงว่าเข้าไปได้ครับ แต่ถ้าเขากั้นไว้สามอันเลยเนี่ย แปลว่าเขาไม่อยู่นานนะครับเอ่อไม่สามารถเข้าได้ ส่วนนี้ครับเป็นตุ๊กตาเขาเรียกว่าหินปู่ครับ ภาษาไทยเรียกว่าหินปู่ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าทอฮารุบังครับ เป็น เป็นตุ๊กตาหินนะครับทำจากลาวา นิยมซื้อไปเป็นที่ระลึกครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นกำแพงบ้านนะครับ เขาก็จะเอาดินเหนียวมาโปะเสริมความแข็งแกร่งครับ เพราะว่าถ้าจะเอาหินมาเรียงเฉยๆคงไม่ได้ เพราะว่าเป็นกำแพงบ้านนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นดินเหนียวนะครับ เออขอโทษครับ อาจจะไม่ใช่ดินเหนียว แต่ว่าเป็นเป็นดินครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่ดินเหนียวหรือเปล่า อันนี้หลังคาครับ หลังคาก็จะมีเชือกมัด มัดกับ หญ้าหรือฟางอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มาโปะไว้ตรงนี้ทำด้วยไม้ นะฮะ เดี๋ยวไปดูต่อครับ กำแพงที่เป็นหินนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้เขาไม่ได้ใช้ปูนโบกครับ เอาก้อนหินมาเรียงเรียงเรียงกัน นี่เป็นหมู่บ้านที่เขายังอาศัยกันอยู่จริงๆนะครับ เนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าเขาตากผ้าอยู่ ในส่วนนี้นะครับเป็นที่สำหรับเลี้ยง เอ่อม้านะครับ แล้วก็วัว สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ครับ นี่นะฮะ อันนี้นะครับเข้าไปข้างในจะเป็นลานโล่งๆนะครับ เป็นที่ใช้สำหรับจัดงานปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ หมูดำที่มีชื่อเสียงในเกาะเชจูเขาเลี้ยงกันอย่างนี้ครับ เมื่อก่อน นี่เขาก็มีรูปปั้นให้ดูว่าหมูดำเขาเลี้ยงกันแบบนี้ เนี่ยนะฮะ เป็น สมัยนี้เขาเรียกว่าเล้าหมูครับ แต่สมัยก่อนตรงนี้เป็นจุดที่เขาเลี้ยงหมูดำนะครับ จะมีรูที่ให้หมูเข้าไปซุกอยู่ข้างใน นี่นะครับ ฮารุบังครับพอฮารุบังคนก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน สำหรับเวลาที่เหลือนะครับผมขออนุญาตไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับงั้นงานอาสาพาเที่ยวเกาหลีทริปนี้ก็ขอปิดลงที่หมู่บ้านซงฮับ folk village แล้วกันนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย